ที่มันแบบเคยรู้อะไรแบบผิดๆมา
ค่ะ
อย่างสมมุติเราคบแฟน แล้วแฟนเราเนี่ยมันชั่วเลวมากเลย
อุ้ยแต่แล้ว
อ่า
หันไปทางนู้นได้เลยค่ะ
<laughs> แต่มันหลบอยู่มันหลบอยู่เราไม่เคยจับได้เลย
อ่า
แล้วเราก็เชื่อมันมาตลอดว่ามันเป็นคนดีแต่
ค่ะ
เออ
วันหนึ่งเนี่ยมันดันไปทำเลวทำชั่วแล้วเราจับได้
เออ
เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดแล้วเราก็จะทิ้งมันแล้วเดินออกมาจากชีวิตมันซะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่เนี่ยมันเรียกว่าตื่นขึ้นมาจากความเห็นผิดเหล่านั้นเราไปเห็นผิดไงคิดว่ามันเนี่ยดีกับเราจริงๆแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ดีกับเราจริงใช่เช่นเดียวกับหลักคำสอนพระเจ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเคยเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นความเห็นถูกต้องแต่ปรากฏเราเห็นแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเหตุผลเลยไม่ได้เป็นหลักสัจจะความจริงเลยดังนั้นพอเวลาวันหนึ่งเราปฏิบัติตามศึกษาปฏิบัติจนได้ผลพอใจในการปฏิบัตินั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในหลักเดิมไม่ได้ละเรื่องหมอดูร่างทรงเรา
ใช่
อ่า
จึงเดินออกมาปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าโดยตรงนี่ก็ที่มาที่ไปในการเดินถอยออกเพราะเราไม่เห็นหลักเหตุหลักผลอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
ว่ามันเป็นสัจจะความจริงแต่เราเห็นว่าหลักคำสอนพระเจ้าเป็นหลักสัจจะความจริงกว่า
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนวิถีไปซะนะคะจากแบบหมอดูร่างทรงเปลี่ยนมาเป็นคนตื่นธรรม
ใช่
เออ
แล้วพอมาเปลี่ยนมาเป็นคนตื่นธรรมแนวทางในการบอกต่อหรือว่าเอ่อสอนเขาเรียกว่าสอนไหมอาจารย์หมายถึงว่าสอนเนี่ยไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ก็สอนนี่แหละด่าด้วย
เป็นแนวเป็นเออด่าด้วยนะคะเป็นแนว
อืม
hardcore มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆมันเขินกล้องเนาะมันอายๆอย่างเงี้ย
เอออาจารย์เห็นไหม
เนี่ยหน้าอย่างนี้คืออายนะอ่า
เอออยากเห็นตอนอายมาก
ใช่
เป็นยังไง
<laughs> ทำบ่อยจะตายพวกมันรู้ดีเวลาอาจารย์ทำเสียงสองเสียงสามอะนะ
อันนั้นคือเขิน
เขินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขินเขินไงใช่แรกๆเราไลฟ์สดเราไม่รู้จะต้องใส่สไตล์ยังไงเข้าไป
ไม่รู้จะพูดอะไรแบบไหนค่ะ
มาไม่รู้จะพูดอะไรใช่แรกๆมันมีแต่คนฟังมันไม่มีคนถาม
ไม่มีปฏิสัมพันธ์
พอเราไม่มีใครถามเราก็ต้องพูดน้ำไหลไฟดับไป
เออ
พูดไปเรื่อย
เออก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออสวัสดีจ้าทุกคนอะไรเงี้ยวันนี้มีความสุขดีไหมอะไรเงี้ยมาฟังธรรมพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นสไตล์เนี้ยแต่ตอนหลังมันรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเองอ่ะเราสอนธรรมะรู้สึกมันเขินอายไปหมดมันไม่มีความเป็นแบบความเป็นแบบโปความเป็นธรรมชาติของเรา
ค่ะ เขินเขิน ค่ะ อืม
เราก็เลยมองว่าเอ้ยสักพักมันเริ่มมีคำถามขึ้นมากวดน้ำเป็นดียังไงประตูหน้าต่างบ้านตรงกันเป็นยังไงเสาไฟฟ้าหน้าบ้านมีแล้วเป็นอะไรไหม
อ่าฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่ากูต้องเป็นทางกูแล้วล่ะ
อ่า
กูต้องร่างใส่ยับแล้วทีนี้
เอาใส่เลย
ทีนี้ก็เลยใส่เลยด่าเลยใครป่วนประสาทเข้ามาใครพูดอะไรไม่ดีใครถามอะไรปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระก็ฟาดเลยทีนี้
จัดให้ อ๋
เออ
ช่วงแรกเนี่ยมันก็ประมาณสามสิบสี่สิบคน
อ ค่ะ
ครับ
ตอนหลังพอเราเริ่มด่าเนี่ยมันก็มาร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย
เริ่มมันเริ่มมัน
เอ๊ะหรือว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบ
ใช่
ซาดิส
ให้เราด่าอย่างเงี้ยฮะ
ซาดิสใช่ไหม แต่เราด่าเนี่ยมันด่าแบบมีเหตุมีผลไง
อ่า
เราด่าเนี่ยเราสอนเขา
อืม
มันเหมือนแบบครูอาจารย์ตำหนิลูกศิษย์อ่ะ
ค่ะหวังดี
อ่าหรือพ่อแม่ใช่พ่อแม่สอนลูกอย่างเงี้ยมันก็มีการติดคำด่าเข้าไป
ครับ
เพื่อกระแทก กระแทกกิเลสตัณหาหรือความเลวความชั่วหรือสันดานมันเนี่ย
ขยี้ขยี้จี้จุด
อ่า ถูกต้องกระแทกเข้าไปเพื่อให้มันเนี่ยเลิกกระทำสันดานแบบนั้นเดี๋ยวนี้อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างคนแบบอกหักมาอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อาจารย์ช่วยหนูด้วยเขาไม่รักหนูจะทำยังไงดีกูก็ตอบเลยก็เขาไม่รักมึง
เออเออ
เออเขาเกลียดหน้ามึงแล้วเขารำคาญสันดานเขารำคาญนิสัยมึงแล้วไปหาผัวใหม่เนี่ยมันก็ลุกขึ้นทันทีอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้นะถ้าโดนถ้าโดนอย่างนี้นะฝะเนี่ยตัวติดหลังเลยนะ เออมันก็จริงว่ะ
เออ
เออตื่นจริงตื่น
เอออย่างนี้เลย
ใช่ใช่
จริง
เออ
ก็คืออย่างนี้เลยเป็นแนวนี้แบบว่าแล้วในชีวิตประจำวันอาจารย์อะปกติแล้วเป็นคนแบบว่าพูดอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ
ไม่ปกติอาจารย์จะไม่ค่อยพูดเพราะมันพูดมันหมดเวลาไปจากการพูดตรงนั้นหมดแล้วไง
Energy หมด
ใช่หมดมันหมดพลังพอเราพูดในสี่อย่างสมมติช่วงแรกๆเราไลฟ์สดใช่ช่วงแรกเราเราไลฟ์สดเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงต่อวัน
ครับ
สี่ชั่วโมงเนี่ยเราใส่พลังเต็มมากเลย
ค่ะ
ดุดันเลือด
อืม
อืม
พล่านอะไรทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็หมดแรงตลอดทั้งวันเนี่ยก็ไม่คุยกับใครแล้ว
อืม
บวกกับอาจารย์อยู่บ้านเนี่ยเวลามีคนอยู่ไม่ว่าจะพ่อแม่หรือจะน้องเนี่ยก็ไม่มีการคุยกันแล้วขี้เกียจคุยแล้วเพราะเราเอาเวลาในการไปภาวนาเอา
อ๋อ
อ่า
เวลาในการไปวิเวกหลีกเร้นเหมือนพักสงบเติมพลังของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเราออกบรรยายอย่างเงี้ยเราก็ออกสุดแต่เวลาออกเสร็จอย่างเงี้ยเข้าไปในรถอย่างช่วงนี้ออกบรรยายเยอะ
เงียบ ค่ะ
เราก็แบบถอยแล้วหมดแรงหมดกำลัง
อืม อ่อมอ่อม
แต่เข้ารถก็ยังไลฟ์สดต่อนะ
เอา
เออก็ยังไลฟ์สดต่ออยู่ดี
ก็ยังได้อีก
ก็ได้ก็ยังพอมี energy เหลืออยู่
หน่อยนึง
ใช่มันก็จะเริ่มสลือบ้างบางทีไลฟ์สดไปก็จะเริ่มหลับตาตาจะเริ่มโค้งเค้งไปแล้วจะเริ่มหลับอย่างเงี้ยแต่ก็
เออ
เริ่มจะไม่ไหว
ก็ยังด่าได้พอลายตาไปมองเห็นใครกำลังแบบปวดประสาทปัญญาอ่อนตาก็
มา
เออ
โพลงเลยทีนี้ก็ด่าเลยเออ
สู้ สู้กับ
เออ
ก็ฟาดเลยกลับมาฟาดเหมือนเดิม
อ่า ค่ะ
เออ
ก็เป็นแนวนี้นะคะเออนะคะก็
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นกระแสจริงๆสำหรับการสอนหรือว่าการ บอกกล่าวเรื่องธรรมะซึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ปกติแล้วก็จะเป็นแนวทางแบบว่าเนิบเนิบนิ่มนิ่มสุภาพชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอมาเป็นกระแสของอาจารย์เบียร์แนว hardcore ผลตอบรับ แน่นอนมันจะต้องมีทั้งสองทางทางบวกและทางลบอาจารย์รับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ่าฮะ อ่า ยังไง
คือ เราไม่สนใจ เพราะเราทำประโยชน์ตามหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสั่งสอน
อืม
ดังนั้นถ้าเรายึดตามหลักธรรมยึดตามหลักสัจจะความจริงใครก็ล้มล้างความจริงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นถ้าอาจารย์กลัวต่อการที่จะพูดความจริงอาจารย์จะไม่พูดตั้งแต่แรกเพราะอาจารย์จะมีความกลัวตั้งแต่ต้นแต่เพราะอาจารย์มีความกล้าหาญในการพูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นคนที่สามารถในการบอกกล่าวบอกสอนหลักธรรมพระพุทธเจ้าให้ผู้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังได้ตื่นรู้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเดินหน้าในการสอนหลักอริยสัจสี่คือหลักสัจจะความจริงของโลกและจะเดินหน้าในการแก้ไขความเห็นผิดของคนในโลกต่อไป
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอุบัติขึ้นมาบนโลกเพื่อแก้ไขความเห็นผิดของคนในโลกดังนั้นอาจารย์จึงในการควรเพียรความพยายามในการสอนธรรมะก็เพื่อแก้ไขความเห็นผิดแต่ส่วนใครจะมีความเห็นแบบใดอาจารย์ไม่สามารถแก้ไขเขาได้
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์มีหน้าที่ในการบอกสอนหลักธรรมนั้นไปตามเหตุตามผล เป็นแต่เพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ส่วนพวกเราเนี่ยเป็นผู้เดินตามหลักคำสอนใครเดินตามได้ย่อมเกิดประโยชน์ต่อตัวเขาเองแต่ใครไม่เดินตามย่อมเสียประโยชน์ต่อการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าในการนำมาเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองดังนั้นเวลามีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติพระพุทธเจ้าก็โดนคนเกลียดมากมายในครั้งแรกในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าออกสอนธรรมะสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเกลียดชังพระองค์มากเพราะอะไรไปล้มความเชื่อคนอื่นแต่เจตนาของพระองค์ไม่ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างความเห็นใครแต่พระองค์มีเจตนาในการบอกสอนหลักสัจจะความจริงด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรม ที่มีความทุกข์ต่อการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้น้ำตาไหลการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักพระองค์ทรงอุบัติขึ้นมาด้วยการแก้ความทุกข์ตัวนี้โดยตรงดังนั้นพระองค์จึงมีความกล้าหาญและหาญกล้าในการลากพวกเราเนี่ยออกจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพื่อก้าวเข้าสู่การพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเรียกว่ารื้อขนสัตว์ออกดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำคือ อาจารย์เดินตามรอยพระศาสดาตัวเองพวกเราทุกคนเป็นคนพุทธก็ต้องเดินตามรอยพระศาสดาของตัวเองคือสัมมาสัมพุทธะถ้าเรานำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปใช้ชีวิตเราจะมีความสุขและความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมออาจารย์ไม่เคยทำอะไรผิดอาจารย์สามารถพูดคำพระพุทธเจ้าพลาดได้ผิดได้แต่อาจารย์จะคืนต่อธรรมอะไรผิดว่ากันไปตามผิดขอโทษคืนต่อธรรมกล่าวธรรมที่ถูกต้องแต่อาจารย์ไม่มีเรื่องให้ติต้องอาจารย์ไม่มีเรื่องความอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วทำให้เกิดความหม่นหมองหรือเสื่อมเสียเพราะเราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติตามหลักคำสอนพระศาสดาฉะนั้นไม่ว่าใครจะเกลียดมันขัดผลประโยชน์ไปเรื่องปกติอย่างอาจารย์พูดกระทบเรื่องหมอดูร่างทรง
ครับ
ความเชื่อความเห็นของคนในโลกแน่นอนมันต้องมีคนสูญเสียมีคนขาดรายได้
ครับ
ในส่วนของความเห็นผิดเหล่านั้นต่อไปแต่อาจารย์ไม่สามารถจะไปปกปักรักษาคุ้มครองคนเหล่านั้นได้อย่างหลายคนเนี่ยพยายามจะด่าอาจารย์ว่าอาจารย์ไปพูดเรื่องหมอดูร่างทรงพิธีกรรมต่างๆเขาขาดรายได้กันแล้วนะในปัจจุบันคำถามคืออาจารย์ไม่ได้เป็นต้นเหตุของการขาดรายได้นะก็พวกมึงฉลาดขึ้นเองอ่ะจะโทษใครเราฉลาดขึ้นเองก็เลิกดูเองใช่ป่ะเราก็เลิกดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างบางคนหนักข้ออาจารย์ แล้วเขาจะเลี้ยงดูลูกดูผัวเขายังไง
อืม
จะเลี้ยงดูลูกดูเมียเขายังไงภาระเขามีเยอะแยะ คำถามคือพวกเราต้องไปแบกภาระใครในเมื่อเราเองก็มีภาระอยู่แล้วพวกเราทุกคนมีภาระกันหมดทุกคนแต่เราต้องไปซื้อเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพราะต้องเอาเงินเหล่านี้ไปสนับสนุนหมอดูร่างทรงให้เขามีชีวิตที่ดีเหรอคำถาม
แล้วเราหลับใช่ไหม
นั่นเราเราล่ะเรายังนั่งจนอยู่เลยแต่หมอดูร่างทรงนั่งรวยอยู่เป็นประจำขับรถ บี เอ็ม ขับรถเบนซ์ใช้ชีวิตหรูอยู่แพง
นั่นไง
แต่พวกเราไปหาพิธีกรรมเหล่านี้พวกเราน่ะจนลงจนลงเอาทุกวัน
เอาจริง
ซื้อเครื่องรางของขลังมามากมายแต่ตัวเองไม่ได้รวยขึ้นหนี้สินก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่งกองกันอยู่ในบัญชีธนาคารหนี้สินกลับไปดูบัญชีตัวเองตอนนี้เหลืออยู่กี่บาทติดบัญชีเนี่ยเนี่ยใกล้สิ้นเดือนแล้วมีเหลืออยู่กี่บาทกดเออ
ค่ะ
สิบห้าสตางค์
แรงมากเออ
เนี่ยปัญหา
เออเนาะนะฮะแต่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะฮะเมื่อพูดความจริง
ถูกต้อง อืม
คือแบบถ้าเราพูดความจริงตรงๆอย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยมักจะรับไม่ได้
อืม
อาจารย์ให้ความเห็นในนี้ยังไงแบบเอาในเมื่อเราพูดความจริงแล้วอะพูดตรงๆกับความจริงแล้วแต่ว่าคุณเกิดรับไม่ได้อะ
อืม
เออเรา